สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวนอกมอนิเตอร์ครับ วันนี้ตลาดการลงทุนเต็มไปด้วยความย้อนแย้ง เพราะถึงแม้บริษัทเทคโนโลยีจะประกาศผลประกอบการที่ดี แต่ราคาหุ้นกลับไม่ไปไหน แถมยังมีแรงกดดันจากฝั่งการเมืองเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ และเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคและนโยบายการค้าทั่วโลก ซึ่งนักลงทุนต้องทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ
หุ้น AI ยังคงเป็นกระแส แต่ผลประกอบการไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กลุ่มหุ้น AI ที่เป็นดาวเด่นตลอดทั้งปีครับ วันนี้เราเห็นความย้อนแย้งที่ชัดเจน เมื่อหลายบริษัทประกาศผลประกอบการที่ดี แต่หุ้นกลับไม่ไปไหน
ค่ะ อย่างเดลที่ธุรกิจเซิร์ฟเวอร์ AI โตเร็วเกินคาด แต่หุ้นกลับร่วงลง เพราะนักลงทุนกังวลกับยอดขายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ต่ำกว่าคาดมาก ขณะที่ Marvell ก็มีรายได้จากชิป AI พุ่งทำสถิติสูงสุด แต่ก็ไม่สามารถดันยอดขายโดยรวมได้เท่าที่ตลาดคาดหวัง ตรงกันข้ามกับ Pure Storage ที่หุ้นพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ถึง 32%หลังประกาศเป็นพันธมิตรกับ Meta
และที่น่าจับตาที่สุดคือ NVIDIA ที่แม้จะประกาศผลประกอบการแข็งแกร่ง แต่ราคาหุ้นกลับลดลง เพราะตลาดตั้งความหวังไว้สูงมากจนเกินไป และกังวลเรื่องการกระจุกตัวของลูกค้าหลักเพียงไม่กี่ราย ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ากระแส AI อาจไม่ได้เป็นเกราะป้องกันความเสี่ยงได้ทั้งหมดครับ ความวุ่นวายทางการเมืองของสหรัฐ และแรงกดดันต่อเฟด ความไม่แน่นอนในตลาดไม่ได้มาจากเรื่องเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังมาจากกรุงวอชิงตันด้วย เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามจะปลดผู้ว่าการเฟดลิซ่าคุก ซึ่งสร้างความกังวลเรื่องความเป็นอิสระของธนาคารกลาง
ใช่ค่ะ ในขณะที่เรื่องนี้สร้างความปั่นป่วน แต่ตลาดก็ยังได้รับแรงหนุนจากคำพูดของผู้ว่าการเฟดอีกท่านหนึ่ง คริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ที่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยหลายครั้งในอีก 6 เดือนข้างหน้า ซึ่งความเห็นของทั้งสองฝ่ายกำลังขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัด
หุ้นค้าปลีกและนโยบายการค้าที่กระทบโดยตรงต่อผู้บริโภค เรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองและนโยบายก็ส่งผลมาถึงพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยครับ เราจะเห็นได้จากผลประกอบการของบริษัทค้าปลีกในวันนี้ ที่บางตัวร่วง แต่บางตัวก็ยังไปได้ดีครับ
ค่ะ Affirm ที่ทำธุรกิจซื้อก่อนจ่ายทีหลัง มีกำไรต่อหุ้นที่ดีเกินคาด แสดงให้เห็นว่าธุรกิจนี้ยังคงตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ดี แต่ในกลุ่มค้าปลีกเดียวกัน แกปรายงานยอดขายที่น่าผิดหวัง และยังเตือนว่ากำไรในอนาคตอาจจะได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีศุลกากร
ครับ และนี่ก็เชื่อมโยงกับนโยบายการค้าโดยตรง อย่างกรณีของภาษีนำเข้าที่สหรัฐกำหนดกับอินเดีย ซึ่งส่งผลกระทบทั้งห่วงโซ่อุปทาน ส่วนการยกเลิกกฎหมาย de minimis ที่เคยทำให้ผู้บริโภคไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าสำหรับสินค้ามูลค่าต่ำ ก็จะส่งผลให้ผู้บริโภค โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ต้องจ่ายค่าสินค้าเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ สิ่งที่ต้องจับตาคืนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อ Core PCE ก่อนจะจบรายการในวันนี้ มีประเด็นสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังรอคอยครับ นั่นคือการประกาศตัวเลข Core PCE Price Index ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญที่สุด ที่เฟดใช้ในการพิจารณานโยบาย
ใช่แล้วค่ะ โดยตัวเลขนี้มีกำหนดการประกาศในเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งนักลงทุนต่างห้องหวังว่าตัวเลขจะออกมาในระดับที่ไม่สูงเกินไป เพื่อเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดสามารถพิจารณาลดดอกเบี้ยได้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวสำคัญในวันนี้ครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงเผชิญกับปัจจัยหลายด้าน ทั้งผลประกอบการที่ไม่แน่นอน ความขัดแย้งทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้า ซึ่งนักลงทุนต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจครับ
ใช่แล้วค่ะ และเราจะนำข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ มาสรุปให้คุณผู้ฟังทราบอีกครั้งในวันทำการถัดไปค่ะ